สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกุมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเป็นการพยากรณ์นะคะในหลักของพลังตัวเลขนะคะดาวที่มีการจรหรือเดินในเดือนเป็นหลักนะคะเป็นการดูแบบทั่วไปไม่ได้เจาะจงมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะหมอดูที่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคือจิตวิญญาณของทุกท่านนะคะ ในเดือนนี้ค่ะมีกลุ่มดาวที่โยกดาวเดินนะคะ ประจำเดือนนะคะมีดาวอาทิตย์ค่ะดาวพระพุธนะคะและก็ดาวจันทร์ดาวพระศุกร์ทั้งสี่ดวงนี้จะเป็นดาวที่โยกและเดินประจำเดือนนะคะและยังมีดาวเล็กอีกสองดาวนะคะคือดาวอังคารดาวพระศุกร์ซึ่งทั้งทั้งสองทั้งสองดาวเนี่ยเดินตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็ส่งผลเรื่องใหญ่เรื่องดีสองเรื่องด้วยกันของชาวราศีกุมนะคะเรื่องแรกเลยนะคะเป็นจุดด้านดีๆคือเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับบ้านใหม่รถใหม่อ่ะใครที่รอเรื่องนะคะรออยากซื้อบ้านอยากได้รถใหม่มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับทรัพย์สินค่ะนี่คือจุดดีในเดือนมีนาคมค่ะนอกจากนี้ยังมีดวงเรื่องโชคลาภด้วยนะคะดวงนาลีนะคะอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองนะคะและการเงินค่ะในเดือนนี้ค่อนข้างทิศทางที่ดีนะคะสำหรับใครที่ตึงขัดสนเรื่องของการเงินในเดือนนี้การเงินโดดเด่นนะนั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ได้รับลาภทางการเงินเกิดขึ้น รถใหม่บ้านใหม่นี่คือจุดดีๆในเดือนมีนาคมค่ะจุดต่อมาที่เป็นจุดนะคะดีอีกหนึ่งเรื่องนะคน นะคะสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างข้าราชการนะคะดวง นะคะผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์เขาเรียกว่าดวงมหาเสน่ห์เจ้านายรักเจ้านายเมตตานี่คือนะคะจุดเด่นในเดือนนี้ค่ะนะคะและเรื่องของการงานมีเกณฑ์พบปะผู้คนใหม่ๆสังคมใหม่ๆด้วยค่ะหรือได้ทำโปรเจกต์ใหญ่กิจกรรมนะคะที่จะเจอมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมดีๆนี่คือภาพรวมนะคะของกลุ่มดาวเดินดาว จรในเดือนนี้ค่ะได้รับอิทธิพลมาจากดาว อาทิตย์คือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนช่วยเหลือนะคะเพราะดาวอาทิตย์โยกเข้าลัคนาของชาวราศีกุมนะคะในช่วงตั้งแต่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าหลังจากนั้นดาวอาทิตย์จะโยกเข้าภพเรือนการเงินคืออะไรโอกาสสิ่งใหม่นะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นฉะนั้นก็มีเกณฑ์ได้รับบ้านได้รับรถได้รับทรัพย์สินมรดกค่ะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยจะหมายถึงสิ่งใหม่โอกาสใหม่ผลตอบแทน ผลลัพธ์และรวมถึงนะคะ ชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจบุญบารมีนั่นเองนะคะ นี่คือความหมายของดาวอาทิตย์ค่ะ ส่วนดาวต่อมาเป็นดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระพุธจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารคำพูด การเจรจาการต่อต่อรองนะคะ รวมถึงการพบปะนะคะ ซึ่งดาวพระพุธโยกเข้าภพเรือนลัคนาชาวราศีกุมในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าหลังจากนั้นก็จะโยกเข้าภพเรือนการเงิน ช่วงต้นเดือนนะจนถึงกลางเดือนนะอยู่ในลัคนาชาวราศีนะคะกุมนะคะ ส่งผลด้านอะไรช่วงนี้ค่ะก็จะสนใจการพัฒนาสนใจสิ่งใหม่ๆกระแสใหม่ๆนะคะ การพูดการสื่อสารช่วงนี้ค่ะก็จะนะคะรู้จักพูดรู้จักเจรจานะคะ และการพูดการสื่อสารช่วงนี้ค่ะก็มักจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะดาวพระพุธจะหมายถึงการพัฒนาตนเองนะคะ การรู้จักพูดพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์พูดในสิ่งที่นะคะทำให้ประสบความสำเร็จในการงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่รักชอบนั่นเอง นี่คือจุดดีของดาวพระพุธจะเกี่ยวข้องกับคำพูด ซึ่งดาวพระพุธบวกกับดาวอาทิตย์คืออะไรสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดในการพูดค่ะ เป็นคู่ที่ดีนั่นเองนะคะ คู่เกื้อหนุนนะคะ ดาวอาทิตย์กับดาวพระพุธนะคะ โยกเข้าลัคนาเป็นคู่นะคะเขาเรียกว่าคู่เสริมอ่าคู่เสริมและบวกกับดาวประจำคือดาวพฤหัสด้วยก็จับคู่กันก็ยังถือว่าเป็นคู่ดีค่ะเป็นคู่ดีบวกกับมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดาวคือดาวพระเสาร์อยู่ในภพเรือนนะคะลัคนาชาวราศีกุมจนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะซึ่งดาวพระเสาร์จะหมายถึงอะไรอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยบ้านนะคะที่ดินนะคะโดยเฉพาะใครที่รอซื้อบ้านรออยากจะมีบ้านมีทรัพย์สินมีเกณฑ์ได้บ้านที่อยู่อาศัยใหม่ๆค่ะ รวมถึงยานพาหนะรถที่อยู่ด้วยนะคะยานพาหนะที่อยู่อาศัยนะคะและก็ทรัพย์มรดกค่ะอันนี้คือจุดดีใครที่คาราคาซังเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยรอสินเชื่อรอกู้มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติด้วยนะคะนี่คือจุดดีๆนะอิทธิพลของดาวอาทิตย์ที่มาจับคู่ดาวพระเสาร์จับคู่ราหูนะคะทั้งดาวอาทิตย์และดาวพระพุธจับคู่แล้วเป็นด้านดีค่ะนอกจากนี้ดาวพระพุธยังนะคะอยู่ในภพเรือนปุตตะบุตรบริวารด้วยช่วงนี้บุตรบริวารจะเชื่อฟังขยันขันแข็งในการเรียนค่ะนะคะและเดือนนี้ค่ะดาวอังคารเป็นดาวจรอีกหนึ่งดาวโยกเข้าภพเรือนปุตตะตั้งแต่เดือนที่แล้วจนถึงเดือนนี้ส่งผลอะไร ด้านบุตรบริวารช่วงนี้จะขยันขันแข็งในการเรียนนะมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์นะทำงานประสบความสำเร็จด้วยฉะนั้นก็มีข่าวดีลูกจะสอบติดนะหรือเรียนสำเร็จทำงานนะคะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะจะขยันขันแข็งเป็นพิเศษบุตรและนะคะบริวารนะคะนอกจากนี้สิ่งสำคัญในเดือนนี้ค่ะนะคะหัวใจสำคัญดาวพระพุธนะคะจะเกี่ยวโยงกับการเงินด้วยนะคะเกี่ยวโยงกับบุตรบริวารบริวารของคุณด้วยถ้าทำงานแล้วมีทีมงานมีบริวารค่ะใช้เขาให้เป็นประโยชน์สื่อสารให้เป็นค่ะเขาก็จะโอ้โหหัวปักหัวปั๊มในการทำงานให้คุณประสบความสำเร็จเลยฉะนั้นคุณฉลาดในการพูดในการสื่อสารถ้ามีลูกก็รู้จักพูดสื่อสารลูกลูกคุณก็จะมีกำลังใจไปทำงานหรือสอบได้นะคะฉะนั้นรู้จักพูดและรู้จักใช้คำพูดคุณค่ะเพราะจะทำให้ลูกคุณทำงานดีบริวารทำงานดีแล้วจะเกี่ยวโยงกับเงินนะคะรายได้ด้วยค่ะเพราะดาวพระพุธโยกเข้าภพเรือนการเงินในช่วงของกลางเดือนจนถึงปลายเดือนเลยฉะนั้นหมายความว่าคำพูดคุณทำเงินนะเจรจาต่อต่อรองใดๆหรือกำลังจะนัดทำธุรกิจโปรเจกต์ใดๆก็จะบรรลุเป้าหมายนะฉะนั้นให้รู้จักพูดพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์พูดในสิ่งที่ดีต่อธุรกิจของคุณและลูกค้าของคุณค่ะนะคะนี่แหละคือข้อดีของดาวพระพุธค่ะที่โยกเข้าภพเรือนการเงินก็โดดเด่นว่าจะได้ลาภทางการเงินและรวมถึงลาภจากเพศหญิง ภพเรือนการเงินนะคะมีดาวจันทร์ค่ะโยกเข้าการเงินซึ่งดาวจันทร์จะหมายถึงเพศหญิงนะคะผู้หญิงอุปถัมภ์ค่ะและก็ความรักความเมตตากันนี่คือความหมายด้านดีๆของดาวจันทร์ที่โยกเข้าภพเรือนการเงินฉะนั้นช่วงนี้การเงินมีเกณฑ์มาจากคนรักคนอุปถัมภ์นะคะลูกนะคะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่รักเมตตาสนับสนุนการค้าการขายการเงินให้กับคุณนั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็มีเกณฑ์นะคะดาวอาทิตย์โอกาสดีๆจะเข้ามาทำให้คุณมีช่องทางใหม่ๆในการที่จะมีรายได้เข้ามานะคะนอกจากนี้ดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์เป็นดาวจรเช่นเดียวกันโยกเข้าภพเรือนการเงินดาวจันทร์โยกเข้าภพเรือนการเงินตลอดทั้งเดือนเลยส่งผลอะไรช่วงนี้สติปัญญาดีคุณจะเห็นโอกาสใหม่ๆเพราะดาวพระศุกร์จะคิดแต่แผนหาช่องทางเพื่อได้ได้เงินค่ะเพราะดาวพระศุกร์จะเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะจะมีสติปัญญาดีสนใจการเรียนรู้หาช่องทางใหม่ๆโอกาสดีๆในการทำเงินและยังเกี่ยวโยงกับญาติพี่น้องด้วยในให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือเรื่องการเงินให้กับคุณด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะสิ่งที่คุณวางแผนเป้าหมายขยันขันแข็งตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันจะบรรลุเป้าหมายด้วยค่ะความสำเร็จจะเกิดขึ้นในเดือนนี้โดดเด่นมากเลยในเรื่องของความสำเร็จที่คุณวางแผนที่คุณนะคะจะค้าขายก็ดีการลงทุนก็ดีการซื้อที่ หรือทรัพย์สินก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ นี่คือด้านดีๆของดาวพระศุกร์ดาวจันทร์ที่โยกเข้าพบเรือนการเงินและเกี่ยวโยงกับญาติพี่น้องและนะคะความสำเร็จในเดือนนี้ด้วยนะคะของดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวจันทร์เป็นดาวแห่งเจ้าเสน่ห์นะคะช่วงนี้ก็ทำอะไรก็มีเสน่ห์คนรักคนชอบ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะและเพศหญิงค่ะ แต่ก็มีจุดอ่อนอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ข้อเสียของดาวจันทร์คืออะไรบางครั้งเชื่อคนง่าย บางครั้งโลเลก็ต้องระมัดระวังหน่อยจุดอ่อนของดาวจันทร์ เนื่องจากดาวจันทร์อยู่ในภพอริด้วยนะคะ ฉะนั้นระวังการเปลี่ยนแปลงไปมานะคะ หรือจิตใจผันผวนแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังค่ะอ่ะ มาดูต่อมาค่ะ ดาวราหูเป็นดาวใหญ่ค่ะ อยู่ในภพเรือนการเงินนะคะ ซึ่งดาวราหูเป็นดาวประจำของชาวราศีกุมภ์ด้วยนะคะ จะอยู่จนตลอดนะคะ ครึ่งปีแรกจนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ หลังจากนั้นก็จะโยกเข้าลักนะขออภัย ก็จะโยกเข้าลัคนาของชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ในเดือนนี้ค่ะราหูนะคะ ส่งผลด้านอะไรเงินรายได้จากต่างประเทศ รายได้จากออนไลน์โซเชียลมีเดียนะคะ รายได้นะคะ ช่องทางโซเชียลมีเดียจะทำเงินให้กับคุณค่อนข้างสูงนะคะ ใครที่ฟังอยู่นะคะ ก็ลองไปเรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียออนไลน์ค่ะ เพราะราหูเนี่ยงานกลุ่มเหล่านี้จะค่อนข้างดีค่ะนะ ราหูนะคะ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับราหูด้านดีๆนะคะ หากคุณทำสิ่งเหล่านี้อยู่นะโฟกัสกัดติดสัมมาอาชีพอยู่ในความสุจริตค่ะ จะมีความสำเร็จสูงเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาค่ะ คืองานการเมืองงานที่อยู่ในกลุ่มนะคนมีแสงต่างๆค่ะ คืออะไรดารานักร้องนักศิลปินนะคะ นักที่ทำงานเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะค่ะนะคะ กลุ่มมีแสงต่างๆนะคะ ก็ยิ่งมีแสงมากขึ้น เพราะได้รับอิทธิพลดาวอาทิตย์เข้ามาด้วย ก็ทำให้ยิ่งดังมากขึ้น จากเป็นดาราเดิมๆอยู่แล้วก็ดังมากขึ้น จากคนที่มีแสงนะ ช่วยเหลือสังคมก็ดังมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นสัมมาอาชีพทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ทำต่อเลยค่ะ คุณก็จะดังปังๆต่อค่ะนะคะอ่านี่คือจุดดีนอกจากนี้ค่ะงานต่างประเทศก็รุ่งงานด้านจิตวิญญาณครูโค้ชอาจารย์ สอนคนด้านจิตวิญญาณ สอนคนด้านธรรมะ สอนตามความรู้ความสามารถของคุณก็ยิ่งดังนะคะทำในสิ่งที่ถูกที่ต้องดังหมดค่ะ ลุยอย่างเดียวพัฒนาตนเองค่ะอ่ะ ข้อเสียของดาวราหู จุดดีมีคุณลุยโฟกัสนะแต่จุดระมัดระวังก็มี เพราะถ้าจุดระมัดระวังคืออะไรงานสีเทางานแอบแอบซ่อนซ่อนงานปิดบังงานซ่อนเร้น อะไรที่เทาๆไม่ถูกไม่ต้องตรงนี้ต้องระวังเพราะจะทำให้คุณค่ะเงินหลั่งไหลเข้ามาก็จริงแต่ก็จะไหลออกหรือสร้างปัญหาตามมาค่ะ ฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงหรืออย่าไปยุ่งไปเกี่ยวค่ะราหูและจุดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของราหูระวังอะไร ระวังการหลอกลวงระวังอย่าเชื่อคนง่ายค่ะเพราะราหูคือบางครั้งเชื่อคนง่ายกิเลสตัณหานำพาไปนั่นเองฉะนั้นวิธีแก้คืออะไรมีสติอย่าเชื่อคนง่ายหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เราค่ะถูกคนอื่นเนี่ยนะคะชักจูงได้ง่ายนั่นเองนะคะอ่ะนี่คือเรื่องของราหูค่ะที่อยู่ในภพเรือนการเงินจุดดีจุดแข็งมีใช้มันเยอะๆนะคะถ้าจุดอ่อนนะเชื่อคนง่ายตัดสินใจเร็วพวกนี้เราก็ต้องตรวจทานใช้สติเยอะๆนะคะและราหูเป็นดาวประจำของชาวราศีกุมด้วยค่ะนะคะใครที่มักเจอปัญหาบ่อยผิดพลาดบ่อยถูกหลอกลวงบ่อยหรือไปยุ่งไปเกี่ยวกับสีเทาตรงนี้ก็นะคะกลับมาทบทวนออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นค่ะฝึกสติฝึกสมาธิเอาค่ะช่วยได้คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลค่ะเลี่ยงอย่าไปคบคนไม่ดีค่ะอ่ะก็ลองไปพิจารณานะตัวเองนะคะอาจารย์เนี่ยอ่านเป็นเกณฑ์ตามตำราเท่านั้นนะคะไม่ได้หมายว่าเพื่อนๆทุกคนเกิดราศีกุมจะต้องเกิดเหตุแบบนี้นะคะเพราะแต่ละคนค่ะชีวิตไม่เหมือนกันแน่นอนเกิดราศีเดียวกันสิ่งที่ไม่เหมือนคืออะไรรู้ไหมคะคือจิตวิญญาณของแต่ละคนค่ะไม่เหมือนกันค่ะนะคะอ่ะมาดูต่อมาค่ะดาวต่อมาดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ค่ะซึ่งดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนการเงินด้วยและภพเรือนพันธุ โชคลาภด้วยนะคะเห็นไหม ฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะดาวใหญ่ยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนพันธุญาติพี่น้องและก็นะคะเกี่ยวโยงกับโชคลาภการเงินคุณด้วยโชคลาภการเงินคุณค่ะจะมาจาก สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณเพราะดาวพฤหัสจะหมายถึงสสติปัญญาความรู้การเรียนรู้การพัฒนาการศึกษาการหาข้อมูลค่ะ นะคะและรวมเกี่ยวโยงกับญาติพี่น้องเกื้อหนุนช่วยเหลือด้วยค่ะ นะคะนอกจากนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูเป็นดาวใหญ่ดาวที่สองค่ะซึ่งนะคะดาวใหญ่ ดาวที่สองเนี่ยอยู่ในภพพันธุเช่นเดียวกันซึ่งดาวมฤตยูจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีกระแสใหม่ๆฉะนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของคุณด้วยที่เกื้อหนุนเทคโนโลยีหรือสนับสนุนหรือคอยแนะนำนะคะจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ นี่คือดาวใหญ่ค่ะที่เกี่ยวโยงกับการเงินโชคลาภฉะนั้นโชคลาภของคุณค่ะจะมาจากนะคะต่างประเทศทางไกลต่างถิ่นจากการเดินทาง จากเทคโนโลยีกระแสใหม่ๆค่ะ เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ อ่านี่คือดาวใหญ่นะคะ ทั้งหมดนะคะ สามดาวมาดูดาวใหญ่อีกหนึ่งดาวคือดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวพระเสาร์จะเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่อสังหาริมทรัพย์บ้านอยู่ในลัคนาของชาวราศีกุมนะคะ ฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะ อิทธิพลของดาวพระเสาร์มีดาวจรดาวอาทิตย์ดาวพระพุธโยกเข้าจับคู่แล้วเป็นด้านดีส่งผลให้บ้านให้รถนะคะ และให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ ในเดือนนี้ค่ะนะคะ ตามที่อาจารย์ได้พยากรณ์ต้นๆคลิปเลยนะคะ มาสรุปกันค่ะ ทั้งหมดเนี้ยทั้งดาวใหญ่ดาวจรนะคะนะคะ ชาวราศีกุมตลอดทั้งเดือนมีนาคมนะคะ อะไรโดดเด่นบ้าง ไล่ตั้งแต่การงานก่อนเลย การงานจะเป็นช่วงของการเดินทางบ่อยมากในเดือนนี้ค่ะ เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้าค่ะ คืออะไร มีเกณฑ์ไปพบปะผู้คนในสายงานในองค์กรคุณหรือไปเจรจามิตรใหม่เพื่อนสังคมใหม่หรือรวมถึงการพบปะพันธมิตรนะคะ หุ้นส่วนหรือคู่ค้าคุณแล้วทำให้กิจกรรมที่คุณเข้าไปทำประสบความสำเร็จจะได้รับความร่วมมือด้านดีๆนั่นเองการพบปะครั้งนี้คุณมีเกณฑ์ได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่ได้กัลยาณมิตรดีๆด้วยนะคะ นอกจากไปติดต่อประสานงานเรื่องงานแล้วยังได้เพื่อนดีๆเข้ามาด้วยนะ จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในการงานการธุรกิจคุณให้ประสบความสำเร็จด้วยนี่คือจุดดีเรื่องของการงานไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์การเดินทางและรวมถึงนักธุรกิจด้วยมีเกณฑ์การเดินทางหรือได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่สังคมใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายช่วยเหลือเกื้อหนุนเมตตานั่นเองนะคะ นี่คือจุดดีในเดือนนี้ค่ะ จุดเด่นเลยคือความรักความเมตตาคนคอยช่วยเหลือนะคะ คุณนั่นเองให้บรรลุเป้าหมายค่ะสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนในเดือนนี้ให้ใจเย็นๆไว้นะ อย่าใจร้อนนะคะ ช่วงนี้สำหรับใครที่เป็นนักลงทุนนะคะ ก็จะมีโอกาสดีนะคะ สติปัญญาคุณนะคะ จะทำให้คุณได้กำไรนะคะ ฉะนั้นก็นะคะ มีระบบระเบียบอย่าใจร้อนรอจังหวะนะคะ สำหรับใครเป็นนักลงทุนนะคะ โอกาสจะเข้ามานะคะ การนะคะ โอกาสจะเข้ามาก็วางแผนดีๆนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินนะคะภพเรือนการเงินคือดาวพฤหัสมีดาวราหูดาวพระศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวพระพุธโยกเข้าการเงินและภพเรือนลาภะมีดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ส่งผลเดือนนี้มีโชคลาภจากบ้านเลขที่ของคุณค่ะจากรถยนต์ของคุณค่ะฉะนั้นโชคลาภสำหรับใครคอเสี่ยงโชคก็ให้ดูบ้านเลขที่นะบ้านใหม่บ้านเก่านะคะแล้วก็รถยนต์ของคุณค่ะนะคะเพราะเกี่ยวโยงกับดาวคือดาวพระเสาร์นั่นเองดาวพระเสาร์จะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและเกี่ยวกับยานพาหนะคือดาวอังคารนะคะเล็งมาที่ลัคนาของคุณนั่นเองก็เกี่ยวกับนะคะยานพาหนะนั่นเองนะคะ และเรื่องของการเงินในเดือนนี้การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาในทิศทางที่ดีจากเดือนก่อนๆนะติดขัดเดือนนี้ก็นะคะคลี่คลายดีขึ้นเงินหลั่งไหลเข้ามาจะได้รับการช่วยเหลือแก้ปัญหาการเงินการในเดือนนี้จะมีนะคะการเงินเข้ามาได้รับการช่วยเหลือจากเพศหญิงนะคะเขาเรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์ค่ะ นะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินโชคลาภความรักคนโสดจะได้เพื่อนใหม่ที่ค่อยๆเรียนรู้นะศึกษานิสัยใจคอกันไปค่ะคนมีคู่ถ้าสัญญาอะไรกันไว้อย่าลืมนะคะและก็ช่วงนี้ความรักจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษความรักมีความเข้าใจกันค่อนข้างดีด้านสุขภาพนะคะอย่าเครียดจนเกินไปนะคะเพราะนะคะชาวราศีกุมบางทีก็จะเครียดนั่นเองมีอิทธิพลมาจากดาวพระเสาร์ที่นะคะเข้านะคะสถิตอยู่ในภพลัคนานั่นเองบางทีก็จะเครียดนะคะเครียด หลากหลายเรื่องนะคะเข้ามานั่นเองฉะนั้นก็อย่าเครียดจนเกินไปนะคะแบ่งเวลาหากิจกรรมพักผ่อนบ้างออกกำลังกายกินอาหารเป็นประโยชน์สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิพวกนี้จะช่วยเรื่องสุขภาพจิตใจเราหมดเลยค่ะปิดท้ายการเสริมดวงชะตาค่ะตามหลักโหราศาสตร์หาเครื่องประดับเสื้อผ้าสีเขียว นะคะสีเขียวขี้ม้าสีเหลืองทองจะเป็นสีที่นำโชคให้ค่ะส่วนการเสริมดวงชะตาที่จะเป็นบุญใหญ่บารมีใหญ่นะคะคือการพัฒนาจิตวิญญาณค่ะนะคะหมอดูที่แม่นยำนะคะคือจิตวิญญาณเลยดวงชะตาคุณจะไปแบบใดนะคะอยู่ภายใต้จิตวิญญาณของคุณเองนะคะส่วนศาสตร์ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางสถิติเท่านั้นนะคะข้อหลักของโหราศาสตร์ที่เขาเก็บมาเนี่ยส่วนใหญ่คือเก็บมาจากพฤติกรรมมนุษย์จริตมนุษย์อุปนิสัยมนุษย์ค่ะโดยเอาหลักของดาวเอามาประกอบ ให้ความหมายนั่นเองนะคะฉะนั้นหากเรานะคะเริ่มต้นพัฒนาที่จิตวิญญาณค่ะเพราะจิตวิญญาณตัวนี้นะคะก็คือตัวจิตของทุกท่านบันทึกกรรมดีกรรมไม่ดีไว้ค่ะบันทึกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยและอะไรที่เราทำบ่อยๆมันก็มักจะเป็นอุปนิสัยความเคยชินเราค่ะฉะนั้นค่ะหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตเราต้องเริ่มที่จิตวิญญาณเราค่ะหมั่นพัฒนาจิตวิญญาณยกจิตยกใจให้สูงขึ้นค่ะคือความสงบของจิตค่ะยิ่งสงบยิ่งอิสระจากการยึดมั่นถือมั่นการคิดตลอดเวลาค่ะตรงนี้เนี่ยแหละเราจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะมนุษย์ เจ็ดพัน ล้านกว่าคนทั่วโลกนะคะ เฉพาะประเทศไทยเราประมาณหกสิบล้านค่ะแตกต่างกันก็คือจิตวิญญาณค่ะนะคะอย่างเพื่อนๆทุกท่านที่ฟังอยู่เกิดราศีกุมเหมือนกันแต่ดวงชะตาไม่เหมือนกันค่ะเพราะอะไรเพราะจิตวิญญาณจริตอุปนิสัยไม่เหมือนกันค่ะนะคะชาวราศี นะคะกุมเนี่ยมีดาวประจำคือดาวราหู ซึ่งดาวราหูค่ะนะคะ ดาวราหูเนี่ยเป็นโมหะจริตนะคะ คืออะไรหลงง่ายติดง่าย บางครั้งก็นะคะมักจะซึมเศร้าด้วยนี่คือตามหลักของโหราศาสตร์เขาเรียกว่าจริตค่ะ ถ้าใครมีลักษณะจริตแบบเนี้ยเชื่อคนง่ายหลงง่ายติดง่ายค่ะ ก็ต้องกลับมาแก้ที่จิตวิญญาณค่ะ เพราะจิตวิญญาณตรงเนี้ยมันถูกบันทึกไว้นะพฤติกรรมจริตแบบเนี้ยฝังรากลึกอยู่ที่จิตใต้สำนึกค่ะ ก็ต้องมาฝึกให้มันอิสระนะคะ จากสิ่งที่มันยึดมั่นถือมั่นค่ะ การฝึกสติฝึกสมาธิจะช่วยการเปลี่ยนแปลงด้านจิตวิญญาณค่ะนะคะ ฉะนั้นมนุษย์ที่เกิดราศีกุมเหมือนกันค่ะนะคะ บางคนประสบความสำเร็จ บางคนไม่สำเร็จ บางคนยากจน บางคนมีชีวิตร่ำรวยต่างกันตรงนี้ บางคนจนก็รวยได้ บางคนจนรวยแล้วจนได้ค่ะ เพราะอะไรจริตค่ะนะจริตบวกกับนะคะจิตวิญญาณตรงนี้ค่ะที่แตกต่างกันนะคะนะคะ ฉะนั้นค่ะหากเราอยากเปลี่ยนแปลงดวงชะตาให้เริ่มที่จริตนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่ยิปซีเป็นแนวทางให้กับเรานะคะ ไม่สามารถที่จะไปบอกคุณว่าเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แต่จิตวิญญาณของทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้ หลักโหราศาสตร์ก็แค่ได้บอกแค่วิธีการเสริมวิธีการแก้นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์เพื่ออะไรเพื่อด้านจิตวิญญาณค่ะ เช่นแนะนำไปทำบุญทำทานค่ะ นี่ก็คือเรื่องอะไรเรื่องเสริมดวงความรู้สึกหมดเลยนะคะ การพยากรณ์ก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนก็ขอให้ทุกท่านค่ะ ในเดือนมีนาคมมีแต่ความสำเร็จทั้งทางโลกและด้านจิตวิญญาณค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะ และก็กดไลค์ ซับสไครบ์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ